ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความรัก เราจะมาเคลียร์ความเชื่อผิดๆยอดฮิตเกี่ยวกับความรัก ที่อาจทำให้เราเข้าใจผิดและเจ็บปวดได้ เริ่มด้วยรักแท้ต้องเกิดขึ้นตั้งแต่แรก เห็นในหนังอาจจะโรแมนติก แต่ในชีวิตจริง ความรู้สึกดีๆ และความผูกพันมักต้องใช้เวลาการตัดสินว่า ใช่หรือไม่ใช่ ตั้งแต่แรกเจอ อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักใครบางคนที่ดีจริง ๆ ได้ ถัดมาคนรักต้องรู้ใจเราทุกเรื่อง ไม่มีใครอ่านใจใครได้ การคาดหวังให้คนรักรู้ทุกความต้องการของเรา โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล การสื่อสารคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ความรักต้องสมบูรณ์แบบไม่มีทะเลาะ ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติในทุกความสัมพันธ์ การทะเลาะกันบ้าง ไม่ได้แปลว่าความรักไม่ดีเสมอไป สำคัญคือเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความขัดแย้งนั้นอย่างไร และเคารพซึ่งกันและกัน สุดท้ายความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถึงความรักจะเป็นสิ่งสวยงาม แต่ชีวิตยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น เพื่อน ครอบครัว การเรียน หรือความฝันส่วนตัว การให้ความสำคัญกับความรักมากเกินไป จนละเลยสิ่งอื่น ๆ อาจทำให้เราเสียสมดุลในชีวิตได้